ข้าจะบอกให้นะ ตอนที่เจ้าไม่อยู่ ก็มีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย จงหลวน อืม มีเรื่องอะไรเหรอ ข้ามีเพื่อนเก่าที่ต้องไปเยี่ยม วันนี้ข้าไม่กลับตำหนักซื่ออีแล้ว เจ้าต้องระวังตัวด้วยนะ อืม เรื่องนั้นข้ารู้แล้วนะ เพื่อนบ้านที่อยู่ข้างบ้านเจ้าใช่ไหม เจ้าไปเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก เขาเดินไปแล้วยังจะมองอีก บอกมาซะดีๆ พวกเจ้าสองคนเดินมาตลอดทางทั้งสองคนอยู่กันตามลำพัง เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า เอ๊ะ <coughs> อาหลวน ข้าไม่ไว้ใจให้เจ้าอยู่คนเดียว เจ้าดูแลตัวเองดีๆนะ รอข้ากลับมา <laughs> อะไรกัน เมื่อกี้เขาพูดไม่น่าขนลุกขนาดนี้เลย ชน ปึง อะ เสื้อของคุณหนู ขอโทษนะ เมื่อกี้ข้าก็ไม่ได้ตั้งใจ ข้าจะช่วยเก็บเอาไว้ตอนนี้เลย ถ้ามีอะไรเสียหายข้าสามารถชดเชยให้ได้นะ เอามือสกปรกของเจ้าออกไปนะ เจ้าไม่มีสิทธิ์แตะต้องชุดของคุณหนูของข้า นี่เจ้า ช่างเถอะ จริงๆข้าเองก็ไม่ทันระวัง ดูจากชุดของพวกเขาแล้ว น่าจะเป็นคนของเป่ยเย่น ยั่วยุพวกเขาไม่ได้หรอก เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมาขวางอยู่ตรงประตู เอ๊ะ แม่ทัพน้อย นางเป็นคนทำลายเสื้อผ้าของแม่นางพวกเราเพคะ เสื้อผ้าที่ท่านซื้อให้คุณหนูสกปรกไปหมดแล้วเจ้าค่ะ ข้าเป็นองค์หญิงอันติ้งแห่งแคว้นชู การไม่ได้ตั้งใจจะชนเป็นความผิดของพวกเราเอง ถ้าทำให้เสื้อผ้า มัดพวกเขาไว้แล้ว ลากออกไปฆ่าหัวซะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่เจ้ากล้าเหรอ ที่นี่คือเมืองหลวงต้าเซียนะ การกระทำที่อวดดีเช่นนี้ เห็นฝ่าบาทอยู่ในสายตาหรือไม่ <laughs> องค์หญิงอันติ้งจงหลวน ช่างพูดจาเหลวไหลเสียจริง แม่ทัพน้อยเว้ย ก็เลือดเย็นอย่างที่เขาลือกัน มานี่เลย อะ ท่านพี่อย่านะ ท่านพี่ แค่นี้เรื่องเล็กน้อย อย่าทะเลาะกับคนอื่นเพื่อเย็นหลาน กระโปรงสกปรกแล้วล้างสะอาดก็ใส่ได้ พวกเจ้าทำให้เย็นหลานต้องอาย เข้ามา แม่ทัพเว่ย คนของเจ้าขวางทางแล้ว เสียงนี่มัน